เปิดบ้านแจ็คกี้ ชาคลีน สิบสาม ปีในวงการไม่ดัง หนำซ้ำถูกพระเอกดังหลอกให้รัก แจ็คกี้ ชาคลีน หรือแจ็คกี้แม่น้องบอง เผยเส้นทางชีวิตในวงการบันเทิง สิบสาม ปี บอกช่วงชีวิตที่ยังไม่มีแสง โดนดาราเบอร์ใหญ่เมินใส่แรงมาก แต่วันนี้เปลี่ยนไปเป็นคนละคน ชีวิตพลิกแรงเมื่อเจอต้นกระบองเพชรทำให้เป็นที่รู้จัก สำหรับแจ็คกี้แม่น้องบองหรือแจ็คกี้ ชาคลีน เผยเส้นทางในวงการ สิบสาม ปี ล่าสุดขึ้นแท่นเป็นนางเอกดังเปี้ยงเรตติ้งกระฉูดจากละครนางฟ้าอสูรที่ถูกดองออกอากาศมานาน พร้อมกับเล่าย้อนกลับไปถึงช่วงชีวิตที่ยังไม่มีแสง โดนดาราเบอร์ใหญ่เมินใส่แรงมาก แต่วันนี้เปลี่ยนไปเป็นคนละคน เมื่อถามว่า สิบสาม ปีในวงการบันเทิงที่ผ่านมาเคยโดนเหยียดโดนดูถูก พอมาถึงวันที่มีชื่อเสียงคนที่เคยดูถูกเราเปลี่ยนไปไหมแค่ไหน แจ็คกี้บอกว่าเป็นเรื่องดี พอเราเปลี่ยนแปลง คนที่แทบจะไม่คุยกับเราเลย ทั้งที่อยู่กองเดียวกัน ใครอยากคุยกับเรา ใครไม่อยากคุยกับเราเราสัมผัสได้ถึงพลังงาน แจ็คกี้เคยเจอถึงขั้นว่ายกมือไหว้แล้วเขาไปหางตามอง แล้วทุกวันนี้คือทักไดเรกมา พี่มีงานนี้ช่วยหน่อย เลยบอกไงว่าข้อดีของการอยู่มา สิบสาม ปี มันเห็น แต่หนูก็ช่วยเขา รวมไปถึงเคยโดนแยกโต๊ะกินข้าวกองถ่าย แจ็คกี้เผยว่าเจออารมณ์แบบประมาณว่าโต๊ะผู้จัด แต่นี่แปลกมีโต๊ะพระนาง เราก็งงทำไมต้องแยก แต่ประเด็นคือพระนางก็ไม่ได้ยินดีที่จะไปนั่งแยก พระนางก็มีความว่าแยกทำไมแล้วนึกออกไหม เราทำงานมาทั้งวัน ช่วงเวลากินข้าวมันคือช่วงเวลาเมาท์มอย บางคนเขาก็น่ารัก เขาก็อยากเมาให้เขาไปนั่งกันสองคนเขาจะคุยอะไรกัน ถามว่าตอนนี้ดาราเบอร์ใหญ่ที่เคยเมินใส่เปลี่ยนไปขนาดไหน แจ็คกี้บอกว่าตอนนี้สิ่งที่เห็นได้ก็คือ คนที่ไม่น่ารักกับเรา หันกลับมาน่ารักกับเรา คนทำงานวันแรกกับเรายังไง วันนี้ทำงานกับเรายังไง มันเปลี่ยนจริงๆ มันเปลี่ยน ส่วนอักษรย่อว่าดาราเบอร์ใหญ่ย่อว่าเป็นใครเธอบอกสั้นๆว่า เยอะ หลายคน แจ็คกี้ ชาคลีนลั่นแม้งานออนไลน์จะสร้างชื่อเสียงและทำเงินให้มากมาย แต่ไม่คิดทิ้งงาน